มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นๆเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เจิดจ้ามาจ้า
บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มสาวบ่าวไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดละให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม
บรรจงร้อยเป็นมาไร
เฮ้ยเฮ้ย
สุขใจอย่างนี้ไอ้เว้ง
อะไรอ่ะ
คนละเพลง
เอาไม่ใช่เหรอ
คนละบุษบากัน
แล้วคุณร้องอะไรอ่ะ
บุษบาโมเดิร์นด็อกถูกแล้วผมร้องถูกแล้ว
เออบ้าปะเนี่ย
คุณร้องอะไร
ไปหมดเลยเนี่ย
อ้าวแล้วผมก็ร้องบุษบาเมนทัลไง
เออ
แย่
ขึ้นมาก็ผิดเลยอ่ะ
เอามันไปกันได้อ่ะสวัสดีครับเราเจอราชา
โอ้นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับโอ้โหวันนี้
แล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
จะรีบไปไหนล่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
เนี่ยร้องบุษบาจะไปแล้ว
มาปะโถเอ้ยคุณนะพูดกันเมื่อต่างคนต่างพูดกันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมทักทายสวัสดีเลยหนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเราเจิดจ้า
ครับผม
นี่แหละ
สมาชิกของเรา
ใจมากๆเลยนะครับวันนี้โอ้โห
นะครับเนี่ยเป็นสมาชิก
และ ร้าน
อะไร
ที่ฝั่งนู้นน่ะ
ก็มันใกล้มือกว่า อยู่ใกล้ๆเอื้อมง่ายกว่า
ไอไอเรามันฝั่งคนตัวเตี้ยไง
เออ
ฝั่งนู้นตัวสูงข่มเราไง
ไม่ต้องพูด ค่อยๆพูดกัน เดี๋ยวผมพูดทีเดียวจบเลยหลายคนอาจสงสัยว่าเจอจ้ามีใครบ้างมีไอ้นี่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 และผมก๊อตสุทธิรักษ์ครับผม
ก็มีชื่อกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแนะนำให้เลย
เออมีใครบ้าง
มีไอ้ทอม ไอ้ก๊อตไอ้นี่อะไรนะไอ้เด็กใหม่อ่ะ
ไอ้ผมมาแทนผมมาแทน
อ๋อไอ้มอนไอ้มอน
เฮ้ย
แล้วก็ไอ้ตั้ม
อ๋ออะ
นี่คุณเฮงอยู่นี่
โอ้โห
ทำไมเป็นคุณ
คุณเฮงเอ้ยเดี๋ยว
ที่ผมมาแทนนะเนี่ยไม่มีใครสนใจผมบ้างเลย
มาแทนคุณดะดนูกับพิษกาลเวก
อ๋อพี่ดาดนูนี่เขามีงานเหรอ
มีลูก
ทั้งหมดจัดแถว
อ้าวไงเอาแล้วไง โอ้โหมันจะเข้าได้
สุดยอดหนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้เราจะมานับกันเมื่อกี้ต่างคนต่างไม่รู้เราจะมานับกันว่าพวกคุณมากันกี่คนหัวแถวนับ นับสิ
นี่เป๊ะมากเลย
เมื่อกี้คุณพูดว่าไง
หัวแถวนับ
อ้าวก็คุณอยู่หัวแถวคุณก็นับสิ
เออ
ผมอยู่คนที่สอง
ผมไม่เกี่ยวผมตัวปูหัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สาม สี่
เบาจังเลยอะเบาจังเลยอะอู้ตายได้ตีลูกเท่งเถื่อเทิงเลยวันนี้
บุญบารมี
คุณเคยดูทหารเขานับกันไหมทหารเขานับเขาต้องนับเข้มแข็งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ต่อไปเป็นวิชาสังคมศึกษาประเทศไทยมีรูปร่างลักษณะเหมือนอะไรคุณทอม
ขวานทอง
สุดยอดมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ประชากรทั้งหมดกี่คน
เจ็ดสิบเจ็ดคน
อะไรเจ็ดสิบเจ็ดคน
เจ็ดสิบเจ็ดล้านคน
เจ็ดสิบเจ็ดล้านคนแต่ละคนชื่ออะไรบ้าง
เฮ้ย
อะไร
กูยังจำไม่ได้เลย
ไม่ได้อีกแล้วนะติดไว้ก่อนนะ
ติดไว้ก่อน
รอบต่อไปต้องได้นะต่อไปเป็นวิชานับเลขเมื่อกี้วิชาสังคมศึกษาคุณผ่านไปต่อไปเป็นวิชานับเลข
ค่ะ
นับหรือยังเมื่อกี้
นับไปแล้ว
นับไปแล้วต่อไปเปลี่ยนวิชาเลยดีกว่าต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์คุณเก่งการบวกเลขไหม
สบายมาก
อย่างห้าบวกห้าเท่ากับ
สิบ
เจ็ดบวกสามเท่ากับ
สิบ
หกบวกสี่เท่ากับ
สิบ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบวกสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดเท่ากับ
สิบ
อะไร
ตามเขาเห็นสิบสิบสิบหมดเลยทำไมมันยากจังอะ
ครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่สามนะคณิตศาสตร์ผ่านไปต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษผมยกตัวอย่างคำอะไรไปให้คุณตอบความหมายคำนั้นอย่างผมโก้ไปไข่
เอก
เล็ก
จัง
อะไรเล็ก
สมอ
นอน
ง่วงอะ
อะไร sleep
อ๋อ sleep
sleep
อ๋อครับครับ
โอเค นอน
sleep
ปี๊บบุบอะไร
นั่งทับมาบุบ
ไปนั่งทับอีกแล้วดูซิอุ้ยโง่เฮงอะไรเนี่ย
ไม่ถูกใจ
ไม่เคยถูกใจเลยตัวท้าย
ช่วงร้านมหาสนุก
เป็นผมใหม่รอลูกค้าดีไหมดีไหม
สวยจริงจริงน้องครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่านี่คือ Isuzu Highlander ป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือ New Isuzu X Series รุ่น Highlander แรงทะลุเวิร์สมาพร้อมชุดแต่ง X Package เท่สุดๆไปเลยค่ะ
กระจังหน้าโทนเข้มตัดแดงค่ะ สติ๊กเกอร์ Duo Strip คาดหน้าหลังค่ะ สเกิร์ตหน้าหลังสไตล์ Integrated และ Aerodynamic Sport Bar ที่เหนือกระบะท้ายค่ะ
ฉันสวยแท้งามแท้ สวยกว่ารถที่บ้านผมตั้งเยอะ สวยครับสวยแม่ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
งั้นดีเลยครับเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นของขวัญให้เมียเลยครับ
เมียคุณที่เท่าไหร่คะ
มีคนเดียวครับ
อ๋อเมียคนเดียวเมียคนเดียวใช่คนที่พี่พามานั่งรอตรงนี้ไหมคะแล้วใช่คนเดียวกับที่พี่ซ่อนไว้ในรถไหมแล้วคนที่พี่พาไปนอนที่ปั๊มล่ะคะ
เออ เฮ้ย ไปรู้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
Google
นี่ผมดังถึง Google เลยแหละ
Google ค่ะ
ลูกตั้มเมืองลิง
ว่าแต่เหมาะแล้วล่ะค่ะคุณพี่ซื้อให้เมียนะวะเพราะว่าเหมาะกับผู้หญิงสมัยใหม่มากค่ะเพราะเป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงก็สามารถขับได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยครับถ้าอย่างนั้นจัดมาสองเมียเลยครับ
ไอ้สองคันหรือเปล่าคะ
สองกัน ครับผม
ถ้างั้นเชิญเชิญเชิญนั่งรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากครับแม่สวยจริงๆเลย
พี่คะ
อะไรยะ
ตัวนี้นั่งไม่ได้นะคะเดี๋ยวมีคนถัดไปมานั่งค่ะ
เอาเอาเหรอ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะ
ใช่
อ๋อขอโทษทีลืมบทครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
อ๋อมีมี
ใช่ค่ะ
อ้าวไอ้ก๊อต ร้องไห้เป็นไรหน้าตาเครียดเนี่ย
สวัสดีพี่
เป็นไร
ผมเครียดอะอยากจะไปหาหมอน่าจะเป็นโรคประสาทเลยพี่
เฮ้ย นี่พูดจริงหรือพูดจริงอะ
พูดจริงหรือพูดเล่นพูดจริงสิพี่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเนี่ยไอ้ก๊อตมีเรื่องอะไรเล่ามาสิ
พี่ตั้งใจฟังนะพี่
อ้าวอ้าวอ้าวขยับทำไมวะ
ว่างใช่ไหม
ก็ว่าไง
ตั้งใจฟังเลย พี่รู้ใช่ไหมผมมีเมีย
ก็รู้ไง
ผมอะนะมีเมียแต่เมียผมก็มีลูกติด เขาเป็นเด็กอายุยี่สิบพี่ แล้วต่อมาไอ้ลูกติดเมียคนเนี้ย เขาไปแต่งงานกับพ่อผมอะพี่ เธอก็เลยมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงผมอะ
เฮ้ย นี่พ่อเอง กลายเป็นลูกเขยเองซะงั้น
ก็ใช่ไงพี่ต่อมาผมกับเมียก็มีลูกกันหนึ่งคน ลูกของผมอะจึงเป็นน้องของแม่เลี้ยงผม แล้วก็กลายเป็นน้าของผมอะ และอีกไม่นานอะพ่อของผมก็มีลูกกับลูกเลี้ยงของผมด้วย
เฮ้ย
ลูกของพ่อผมจึงเป็นน้องผมแล้วก็กลายเป็นอาของผมไปในตัว
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
ยังไม่จบนะพี่
อะ
ส่วนเมียผมอ่ะก็กลายเป็นยายของน้องผม และเป็นยายของผมด้วย และผมอ่ะก็กลายเป็นตาของตัวเองพี่ เพราะผมอ่ะเป็นผัวของยาย ผมปวดหัวมากผมไม่รู้ว่าผมควรจะทำยังไงดีพี่
ฉันขอแนะนำแกเลยนะ
ว่าไงพี่
อย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีก ฉันก็เป็นประสาทตามแกเนี่ยโอ้โหปวดหัวจริงๆ เฮ้ยขอถามแล้วหน่อยดิ
ว่า
ทำไมเล่าเรื่อง คล่องจังวะ
เพราะไว้อะพี่
ไว้อะไร
ไว้บอร์ด
ไว้บอร์ด ชัดเลย
ไว้บอร์ดชัด
ไม่ฟันมันนะชัดเลย
ไปได้ยังไปได้แล้วนะ
เออไปได้แล้วไปได้แล้ว เล่าคล่องจริงๆเลยเออเป็นต้องเขียนอย่างเงี้ยแหละเออวกไปวนมาเล่าได้ยังไงวะ เวรแท้ๆ
เวรแท้ๆ โอ้ยโง่เฮงอะไรเนี่ย
ไม่ถูกใจ
ไม่เคยถูกใจเลยตัวท้าย
ไม่เคยถูกใจเลยคิดเพลงกันมาคนละหนึ่งเพลง ไม่อยู่ที่ใคร ตกตรงนั้นคุณต้องร้องเพลงตัวเองคุณจะร้องเพลงอะไร
หมูเด้ง
ดนตรีมาร้องร้องไป
มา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 หมูเด้ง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 มามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนี่
สุดยอด
จำได้แค่นี้หมูเด้งอย่างเดียว
ไปซ้อมรอไว้คุณจะร้องเพลงอะไร
ไม่รักได้ไง
ไม่รักได้ไงดนตรีมา
มัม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 ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมัมมัมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่
สุดยอดผ่านคุณจะร้องเพลงอะไร
เมลอนเมลอนเมลอนเลยอ่ะอ่ะเมลอนเมลอนเมลอนเลยเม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 ลอนเมลอนเมลอนเลยอ่ะอ่ะอ่ะเมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ยคุณจะร้องเพลงอะไร
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา
สุดยอดต่อไปไม่อยู่ที่ใครร้องเพลงของตัวเองดนตรีสามชาขึ้นมา
เอาแล้ว
มามาหมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง
ไม่รักไม่รักได้ไงมัมมัมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่ฉันมีแต่
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเมลอนเมลอนเลยเมเมเมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอน
เมลอนเมลอนเลย
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
ไม่รักไม่รู้ไม่รัก
เห็นไปหาแม่เธอหรือเห็นเธอตะโกนเรียกรักเจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าแม่เธอมาก็ได้ดิคุยเฮ้ย
อะไรเรา
ไอ้นี่ก็ยืนดูไม่ห้ามกันเลย
เอ้ามันมันเป็นล็อกสด
ล็อกสด
พี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน
แล้วอย่างคุณล่ะ
มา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 หมูแดงหมูแดงหมูแดง
และนี่คือความสนุกจากคณะเจิดจ้าของพวกเราครับผมติดตามกับพวกเราได้ที่ตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยวันนี้หมดเวลาแล้วยังมีมุกฮาๆอีกเพียบ
สุดยอดเลยค่ะคณะเจิดจ้าของเรานี่พ่อค้าแม่ค้าไปยืนดูกันเพลินเลย
ครับผม
เมื่อกี้พ่อค้าแม่ค้าบอกชอบมุกหัวอะไรมาก
ไม่ได้เล่นไหนมาเนี่ย
เล่นแบบนี้มาเมื่อกี้
ไม่ไม่
เขาเผลอคุยกับพี่เขาแป๊บเดียวเองหิวไหมจ๊ะ
หิวจ้า
เออเดี๋ยวจะให้ได้ชิมสองร้านสุดท้ายกันแต่ว่าตอนนี้มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนคนนี้เป็นนักชิมเหมือนกันเขาเป็นคนที่ลิ้นดีกินอะไรก็รู้ว่าอร่อย
โอ้โห
เอาคนลิ้นดี
จริงปะเนี่ย
เสียงลือเสียงเล่าอ้างเวลากินอะไรดิโอ้โห
อยากเจอมากเลย
เจอกันเลยกับคุณตีดอกสะดาว
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะคุณตีค่ะ
สวัสดีครับ
ลิ้นดีจริงด้วยลิ้นดีจริง
เสียงลือเสียงเราอ้างจริงๆเลย
โอ้โหอยากเจอตัวมานานแล้ว
ทำไมอ่ะ
เออสบายดีไหมครับคุณกันจอมพลังครับ
ไม่ใช่คนละคน
แค่มีหนวดเหมือนกันเฉย
มีหนวดเหมือนกัน
เหรอเฮ้ยบอสโอ้ยร้านนี้ผมไปที่ไหนก็เจอร้านเขาตลอดเลยครับออกงานนี่ไม่ต้องห่วงเลยมานี่มานี่มานี่
ไปไหนอ่ะ
ไม่บังร้านขนมปัง
เราก็นึกว่าเรียกมาคุย
นึกว่ามาเรียกมากิน
ปังเวอร์
ปังเวอร์ปังเวอร์
ทำไมมันถึงปังเวอร์ครับ
แป้งนุ่มเวอร์ค่ะไส้เยอะเวอร์แล้วก็อร่อยเวอร์ค่ะ
นี่ดู
สามสโลแกน
นี่ดูตรงนี้เลยหลักสี่อยู่นี่
หลักฐาน
ไส้แน่นมาก
ขออนุญาตนะเก็บกายศาสตร์ก่อน
โอ้โห
อันนี้แค่จับสัมผัสนะเนื้อขนมปังเนี่ยนุ่มมากนุ่มจริงๆเลยแล้วเขาบอกว่าไส้อะไรนะฮะ
มีอะไรบ้าง
มีไส้ของเราทั้งหมดมีสี่สิบห้าไส้ค่ะแต่วันนี้เอาที่ไฮไลท์มาสิบไส้
สี่สิบห้าไส้นี่จำได้ไหมว่ามีไส้อะไรบ้าง
จำได้ค่ะ
เหรอ
แต่ signature เลยเป็นใบเตยลาวาค่ะแล้วก็ชาไทยลาวา
และที่ผมหยิบนี่คืออะไรครับตรงนี้
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ใช่
อ่ะเฮ้ยเอาไปช็อกโกแลต
ครับผมช็อกโกแลตลาวา
ไหนใบเตยลาวา
ใบเตยลาวานี่
แล้วชาไทยและชาไทย
อันนี้ใบเตย
ใบเตย
ช็อกโกแลตลาวาดูความเป็นลาวา
ใช่โอ้โหนี่ไส้เยอะมากเลย
ใบเตย
ใบเตยลาวา
แน่นนะ
นี่เลย
อุ้ยไส้เยอะจริง
เป็นไงรสชาติคุณเป็นไงเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทโอ้โหนี่มื้อเช้านี่ไม่ต้องห่วงเลย
เนื้อขนมปังอ่ะนุ่มมากแล้วกินไส้นี้พี่ตีต้องร้องเพลงด้วย
เพลงอะไร
มันแน่นอก
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไหนเต้นนะไม่แน่นอก
ครับครับครับ
ไม่ยกออก
พับพับพับ
ไม่ใส่เสื้อในยังไงก็ดูไม่ออก
เดี๋ยวหนีบหน้าเลย
โอ้โหเขาดีจริงครับนุ่มเลยนะนี่ดูแบบมันยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
ครับผม
ผมถามจริงครับเคยขายมากสุดเนี่ยกี่ชิ้น
มากสุดก็เป็นหมื่นชิ้นนะคะ
วันนึงเป็นหมื่นชิ้น
ใช่ค่ะ
นี่มีโรงงานของตัวเองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะเป็นตัวแทนหรืออะไรอย่างนี้
ได้ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อปกติร้านหลักอยู่ตรงไหนมีไหมคะ
ร้านหลักมีที่เออหน้าตลาดลุงออมค่ะเป็นร้านเป็นช็อปใหญ่ค่ะ
นี่เรากินของนุ่มๆไปแล้ว
ครับ
ขอบคุณแม่แอมก่อน
ขอบคุณมากครับ
เลยนะคะ
ใจดีมากเลย
ไปเจอลูกยาเข้าไป
ไปของกรอบกันต่อ
ต่อไปเลยเชียว
ของกรอบรออยู่นู่น
ไปเลย
ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มครับพี่ตีจ๋า
ทำไมเราถึงใช้ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มครับ
ก็เพราะว่าแบบมันจะมีไวรัลช่วงหนึ่งที่เกมเนี้ยแบบใครก็ต้องเล่นใครก็ต้องรู้จักแล้วก็ความหมายของเฮเดคือช่วงที่ประสบความสำเร็จที่สุดช่วงที่เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดเป็นความหมายที่ดีก็เลยเอามาตั้งชื่อแบรนด์ตั้งแต่
เกมที่เล่น
แปดปีที่แล้ว
โอ้ยแต่ถามจริงตอนสมัยเล่นเคยไปขโมยตะปูบ้าน
ประจำค่ะ
ประจำ
มาแม่
ดั้งเดิมเราจะเป็นรสเห็ดหอมณตอนนี้ก็คือขยายมาถึงแปดรสชาติ
อะไรบ้างคะ
ก็จะมีตั้งแต่ยอดมะพร้าวอ่อนรสกระเพรากรอบนะคะแครอทค่ะโนริสาหร่ายมันม่วงค่ะตัวนี้เป็นรสใหม่ล่าสุดที่คนตามหากันเยอะมากก็คือรสเฮเด
และอันนี้ครับ
อันนั้นจะเป็นอ่าอะไรนะเห็ดหอมค่ะ
รสเห็ดหอม
อ๋อ
อยากอยากชิมรสเฮเดย์อยากรู้สูตรเฉพาะของร้าน
เฮเดอันนี้
อ่าน้องก๊อตขอลองชิมรสกะเพราหน่อยสายกะเพราต้องลองอ่า
อันนี้กะเพราน้องก๊อตค่ะ
ขอบคุณครับ
และอันนี้คือ
dip ซอสเฮเดค่ะ
อ๋อมีมีจิ้มซอสด้วยเหรอ
มีค่ะ
ขอจิ้มค่ะ
อันนี้นี่เอานี้ก็ได้อันนี้เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้ว
อร่อยนะ
แต่ตัวซอสอ่ะ
ครับพี่
เอามา dip กันอ่ะอร่อยเวอร์คือซอสจะมีความแบบเป็นเหมือนแบบมายองเนสมีความแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
ยิ่งรสกะเพรานะพี่ภู
น้ำสลัด
มันไม่เหมือนแบบผงกะเพราเอามาโรยอันนี้คือทอดยันเนื้อเลยนะแล้วมันเป็นกะเพราแบบกะเพราจริงๆเลยคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่าสูตรของตัวนี้นะคะเอกลักษณ์ของเขาก็คือใช้เป็นใบกะเพราแดงล้วน
ไหนเอามากินหน่อยดินี่แนะนำเลยนะครับถ้าเกิดใครไปข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มเนี่ยนะอย่าซื้อแต่ข้าวเกรียบนะซื้อไอ้ไอ้ dip อันนี้ไปด้วย
ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นี่มันเข้ากันจริงๆเลยอะแต่กินเปล่าๆก็อร่อยถ้า dip กันไปด้วยยิ่งอร่อยเข้าไปอีก
นี่มีขายแยกไหมคะตัว dip
ขายแยกค่ะกระปุกละแค่ยี่สิบบาท
ดี
สามกระปุกห้าสิบบาทค่ะ
อารมณ์เหมือนเอาไปถ้าไปกินกับสเต็กกินกับอาหารฝรั่งนะก็เข้าป่ะ
dip เข้าเลย
โอ้
ด้วยรสชาติที่มันหลากหลายมันสามารถทานเป็นทานเล่นก็ได้หรือว่าจะทานเป็นมื้อหลักเนี่ยก็ได้เหมือนกันอย่างที่ผู้บอกว่าเออทานกับสเต็กทานกับอะไรก็ได้เลย
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้
เฮเด
ชื่อเขาเลยคือเฮเดเลย
หอมหอม
เฮเดเขามีกลิ่นสมุนไพรต้องถามแม่จูนว่าไอ้ตัว dip เนี่ยคือ
ไอ้นี่พูดเหมือนว่าไปงานตลาดแล้วของเขากินบ่อยมากเลยอ่ะ
ตัวประจำมะเนี่ย
กินประจำแต่ว่าไอ้ตัว dip น้องยังไม่เคยกินเพราะว่าเหมือนเพิ่งมาใหม่ด้วย
มาใหม่
ใช่ไหมฮะเป็นมายังไงถึงต้องมีตัว dip อ่ะ
คือตัว dip จริงๆ inspiration ก็มาจากเกดอะค่ะเกดบอกว่าให้ทำ dip ก็เลยทำ
ฮะ
นั่นแหละค่ะมาจากนั้น
นี่ collab กันแล้วนี่ collab กันแล้ว
ตัวแม่เกด
อาจจะ collab กันไง
เขาเก็บกะละแมเหรอได้ไหมน่ะ
เออจริงๆเลย
มีหน้าร้านไหมคะมีเพจให้ติดตามไหมคะ
ก็ฝากช่องทางทางเพจนะคะข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มนะคะผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น sub นะคะแล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะก็ร้านเฮเดฟาร์มค่ะผู้ติดตาม หนึ่งแสนหกหมื่น sub ค่ะ
ว้าว
ของแท้ต้องผู้ติดตามเป็นแสน
หนูว่าเก็บได้นานแน่เลยถ้าแบบซื้อแบบทอดแล้วก็เก็บได้ยาวเลยไหมคะ
เก็บได้สิบวันเลยค่ะส่วนตัวนี้เป็นแพ็กเกจออนไลน์นะคะลูกค้าสั่งได้ส่งถึงบ้านเลยไม่ต้องมาต่อคิวนาน
นี่แหละ
ส่งฟรีป่ะครับ
ส่งฟรีค่ะ
โอ้ฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วย
อันนี้ทอดยัง
ตัวนี้
เอาไปทอดเอง
เรียบร้อยแล้ว
ทอด
ทอดแล้ว
ใช่
แล้วแบบไม่มียังไม่ได้ทอดมีขายเหมือนกันไหมคะ
มีขายค่ะก็มีขายในราคา rate rate ส่งด้วยตั้งแต่หนึ่งกิโลแรกค่ะ
อ๋ออย่างนี้คนอยากไปทำการค้าก็ซื้อเหมาเป็นโลๆแล้วเราไปทอดขายหน้าร้านนี้ก็ได้
ทอดเองได้
ใช่ค่ะแล้วก็มีชุดทดลองขายมีตัวแทนแฟรนไชส์มี มี โอ อี เอ็ม ค่ะ
แต่ว่าต้องถามแม่ ต้องถามแม่ก่อนว่าแฟรนไชส์ตรงนี้ยังยังรับอยู่ไหม
ใกล้จะปิดแล้วค่ะ
เอา
เพราะว่าเพราะว่าเห็นใน TikTok เขาล้อกันว่าได้กำไรหรือเปล่าเธออยู่
ใช่
กับแฟนใช่
รอติดตามนะคะ
ระบบของมันใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผมเพราะผมก็เคยทำแฟรนไชส์เหมือนกันไอติมทอดครับ
เป็นไงบ้างคะ
สามร้อยกว่าแฟรนไชส์
เป็นไงรวยรวยจัดเลย
ตอนนี้เก็บแฟรนไชส์มาอยู่ที่บ้านหมดเลย ตอนนี้ไม่มีที่นอนนะนอนในตู้แฟรนไชส์
บ้านหายหมดแล้ว
นอนในตู้แฟรนไชส์
มีเยอะจังต้องสามร้อย
แยกคนละตู้คนละตู้คนละตู้เวลาจะกินอะไรก็เอากระตะที่มาทอดกระตะ กระทะที่ได้ไอติมมาทอดกินกัน
อร่อยทุกรสชาติเลยจริง ๆ ครับผม
เยี่ยมเลยครับ
แน่นอนฮะทั้งสี่ร้านก็จะไปกับตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยของเราครับผมคุณผู้ชมฮะตอนนี้เหลืออีก สอง ครั้งสุดท้าย สอง ที่สุดท้ายในปีนี้นะคุณผู้ชมนะ หกถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับผมเซ็นทรัลเวสเกตและ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลจันทบุรีครับผม
เอางี้แล้วกันไปเรียกแม่ค้ามาอยู่ตรงนี้เลย
มาเลยครับผม
มานี่เลยมาคุณบอสใครอยากกินของอร่อย
ครับคุณตีจ๋า
ไป ที่เซ็นทรัลพบกับงานของ
เชิญยิ้มเชิญอร่อยคุณผู้ชมฮะตอนนี้เหลืออีก สอง ครั้งสุดท้ายในปีนี้นะครับผม หกถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตและ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะฮะแค่ปีนี้นะแต่ปีหน้าเจอกันอีกยาวๆจ้า
รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าตลาดของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่ของไม่ได้มีแต่ของกินอร่อยไปไหนเนี่ยไม่ได้มีแต่ของกินอร่อยอร่อยถ้าไปในงานเนี่ยจะได้ดูโชว์ฟังเพลงเพราะๆด้วย
สุดยอดเลย
แล้วเราต้องขอบคุณแม่ค้าพ่อค้านะครับขอบคุณเอ่อข้าวเกรียบ เฮเดฟาร์มแล้วก็ปังเวอร์แล้วก็กะละแมแม่เกดแล้วก็คิงออกโตปุสนะครับ
ก่อนจากกันวันนี้อยากเห็นพ่อค้าแม่ขายเต้นเพลงที่พวกเราเต้นกันได้ไหม
สักหน่อย
เอามาเลยดนตรีมาเลย
มาเลยมา
เจอกันใหม่จ้า
เอาสิ มา แม่เกดแม่เกดแม่เกด
Let's go Let's go
แม่เกด
ไป
โอ้โหนี่เขาขยันร้อง
เต้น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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มากครับผม
ขอบคุณนะครับ
นี่